till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. แคบเข่าคนหลากหลายหลากหลายเลยนาะพารูกไปพาพี่น้องไปกนแคบนี่แล้วนี่แล้วอ๋อมาหลอดยืนยื้อ เมของเต็มของาเอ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 าเปลเอายู่ไปบดเจ้าเนม่ยังตอนนอล้นดันี้ก็เดินทางมาบอดได้บอดหนึ่บอดไหนเนาะจั บุนส่งเพื่อด้อส่งเพอสวรนาเขตด้อส่งเพื่อสวรรันเขตพี่น้องน้ายบไปน้ำเทีมดมโดยเปาสายเงินโอ้อาจารย์อาจารย์สาจารย์สานเงิน โอ้หลายเทงได่นเพิเทงเพือนได้เพงกระดึงพนห้องทีมงานสมาคมูุิกาลตาหลักโอ้เท่งโอ้บัวใต่เันือเด็กยัจัง